เมนูวันนี้นะคะ พาทุกคนกินข้าวคลุกพริกผง เมื่อก่อนเขาเรียกว่าอาหารคนจน แต่ว่ามาอยู่ที่สวีเดนนี่อาหารคนรวยชัดๆนะคะ ถ้ามีผักหลายๆอย่างแบบนี้ อร่อยเลยจ้า ไปดูวิธีทำแล้วไปกินด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน วันนี้พากินอาหารอีสานในต่างแดน แบบคนอีสาน อีสานคักๆแน่ๆเลยนะคะ จะพาทำอะไร อันนี้เป็นปลาซาบะนะคะทุกคน ทางสวีเดนจะเรียกว่าปลามัคคาเรลค่ะ มันทดแทนปลาทูได้ เราเอามาฉีกเนื้อ อันนี้มันเป็นปลาที่เขาทำขายสำเร็จรูปนะคะ ปลาแดดเดียว แนะนำเลยค่ะ อยู่ในร้านลิลเดอร่อยมากค่ะ ไปเจอทีไรก็จะเหมามาหมดนะคะ ทีละแพ็คสองแพ็ค <laughs> มันมีเท่านั้นทุกคน ทีละแพ็คสองแพ็ค เอามาฉีกให้เป็นชิ้นๆนะคะ เมนูนี้โอ้ยกินได้บ่อย กินได้ทุกวันค่ะทุกคน เสร็จแล้วพักไว้นะคะ มีไส้กรอกกับไส้กรอกฝรั่งกับลูกบอล บอลเนื้อ köttbullar ของสวีเดนค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวนะคะทุกคน นี่เมนูวันนี้คือ ข้าวคลุกพริกป่น น้ำปลาร้า ใส่พริกป่นลงไปเลย ขอเผ็ดๆนะคะวันนี้ พริกป่นตำเองก็จะเผ็ดเยอะอยู่ ปลาร้าแซ่บไหมแบบต้มสุกค่ะ เสร็จแล้วคลุกค่ะ จริงๆอ่ะมันต้องใช้มือ มันถึงจะแซ่บ ข้าวหอมมะลิมีขายในทุกห้างของสวีเดนเลยนะคะ หอมน้ำปลาร้า ข้าวร้อนๆน้ำปลาร้านะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ เมนูนี้ได้ข่าวแล้วก็เห็นใน TikTok YouTube นะคะ ว่าทำขายกันเป็นอาชีพเลย เมนูข้าวคลุก ถ้าจะกินตามภาษาบ้านนอกจริงๆนะ จะต้องมีเม็ดกระถินค่ะทุกคน หรือว่ามะขามเทศอ่อน โอ้ย แซ่บเลย ช่วงนี้หน้ามีกระดูกด้วย ก้างมันไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็เลยไม่ได้แงะออก เป็นหน้าสะเดา โอ้โห ป้าๆแม่ๆ พี่ๆน้องๆกินสะเดาเผื่อด้วยนะคะ มีกระดูกนิดหน่อย มันเป็นกระดูกอ่อนๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผักของเราก็จะเป็นสลัดค่ะ ไม่ทำคลิปกินผักจนหลายๆคนเป็นห่วงว่าอยู่เมืองนอกกินผักผลไม้บ้างหรือเปล่านะคะ เนี่ยแหละเมนูนี้กินบ่อยเลยค่ะทุกคน ผักผลไม้เพียบนะคะ โปะๆไปก่อนนะ เนี่ยแหละค่ะเมนูง่ายๆ ข้าวคลุกนะคะ เมนูข้าวคลุก อยู่แบบอีสานกินแบบง่ายๆ ในต่างแดนค่ะ ไปชิมกันเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านมาดูชีวิตสาวอีสานในต่างแดนอยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ กับมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางสายอาหารสายกินจะถูกเอาคลิปมาวางไว้ที่นี่ค่ะ มากันเลย ทุกคนได้เห็นแล้วเนาะเมนูข้าวคลุกจริงๆมันต้องกินมือเปิบมือเด้อถึงจะแซ่บ <laughs> เผ็ดก่อนเลย หอมแดงค่ะ นั่งกินอยู่ตรงนี้หิมะตกอยู่ที่หน้าต่างนะคะ อร่อยเลยทุกคนเมนูนี้ ทำให้นึกถึงอดีตค่ะ กลับจากโรงเรียนมาพ่อแม่จ้าไปใส <laughs> แกก็ไปนานั่นแหละทุกคน ไปนาอยู่สวน กลับมาหิวหิว เปิดหม้อข้าวตักข้าวคลุกพริกป่น หรือไม่ก็พริกปลาทูที่แม่ตำไว้ ไปกินข้าวใต้ต้นกระถินทุกคน เก็บยอดกระถิน เก็บฝักกระถินอ่อนตรงนั้นแหละ กินเลย <laughs> อร่อย เวลาอยู่คนเดียวจะกินแบบนี้นะคะทุกคน เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ กินอะไรที่เราชอบ อยู่กับสามีชาวต่างชาติ ไม่เป็นตัวของตัวเองเหรอ ไม่ใช่นะคะ สามีเขาก็ปล่อยอิสระอยากกินอะไรก็กินค่ะ แต่ว่าเราเป็นคนทำงานเราไม่ค่อยมีกิจกรรมร่วมกัน วันก็เลยจะเลือกเวลาวันไหนหยุดนะคะ ก็จะทำอาหารฝรั่งกินกันสองคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมร่วมกันค่ะ ปาปริก้าสีแดงจะหวาน สีส้มจะเปรี้ยวๆนิดนึง สำหรับตัววันเองคิดว่ามันรสชาติไม่เหมือนกันนะคะ ชิมให้ชมยั่วๆ คลิปออกอากาศประมาณเที่ยงตรง ท่านผู้ชมทุกท่านก็ทำกินมื้อเที่ยงได้เลยค่ะ ได้ปลาทูมันๆผักบ้านๆทุกคนนะ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมค่ะ สำหรับวันนี้อาหารอีสานในต่างแดนนะคะ กับชีวิตคนอีสาน กินอะไรแบบง่ายๆ อยู่แบบง่ายๆในสวีเดน ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ